สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีเนาะ ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 7 กับ 8 ที่จริง 5 กับ 8 7 กับ 9 นะ แต่เราสลับคู่ให้นะคะ 50 51 52 57 58 59 90 91 93 95 97 98 ถ้า 7 ก็ 70 71 72 73 นะ ลงท้ายด้วย 79 3 ตัวก็ 589 897 7 758 582 579 นะคะ 5885 5775 5995 7887 เนาะ ถ้า 7 8 ก็ 781 783 เด้อ ต่อไปลาวสามัคคี 4 กับ 7 6 กับ 9 เราจับ 4 กับ 6 ให้นะคะ 40 41 42 46 47 49 60 62 64 67 69 246 971 471 492 จับคู่ก็ 47 74 46 64 79 97 69 96 นะคะ จับคู่ซื้อเอานะนี่ทั้งสองแนวทางนะคะ 7 กับ 9 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 6 5 กับ 8 เนาะ ก็ 8 4 6 5 7 9 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ